โอเคครับผมสวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับกลับมาพบกับ channel ดีๆอีกครั้ง Best AutoShop นะครับ วันนี้เราอยู่ใน peugeot 406 นะครับ พอร์ต OBD2 อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีฝาครอบนะ โอเค เรามาทดสอบนะครับก่อนจะส่งนะครับโอเคนะครับก็ กดโอเคเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับก็ Manual Select เลยนะครับ อันนี้แปลภาษาตรงนี้อันนี้หมอรถซื้อแต่หัวสแกนนะครับพร้อมซอฟต์แวร์ อันนี้ผมทดสอบลงในโทรศัพท์ผมนะครับ peugeot 406 นะครับ โอเค 406 เลข CC นะครับ จัดไป โอเคครับก็ รายงานสุขภาพเลยก็ได้นะครับจัดไปนะครับ แต่ว่าสแกนไปทั้งระบบรอนะครับต้องรอ ให้ครบ 100% หรือกด pause ตรงนี้ได้ให้มันหยุดในกรณีที่ เรา เห็นโค้ด ในส่วนที่เราต้องการโอเคครับตอนนี้ครบ 100% เลยครับ ตัวนี้ knock sensor นะครับ กด search แม่งตรงนี้เลยนะครับโอเคเป็น guideline ให้เราได้นะครับตัวนี้ knock sensor ตัวนี้มันแตกนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับนะ ทำการเคลียร์โค้ดก่อนนะครับ โอเค เคลียร์ DTC ข้างล่าง กดใช้ โอเคครับเคลียร์โค้ดเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ยังเหลือ airbag เขาไปถอดเบาะมานะครับ อันนี้หน้าปัด โอเคเดี๋ยวเราเข้าไประบบแอร์นะครับ Enter เข้าไป สั่งกระตุ้น เดี๋ยวเราลองสั่งมิกเซอร์มอเตอร์นะครับ ประตู มีเสียงประตูอากาศนะครับ ตอนนี้มันกำลัง สั่งกระตุ้นประตูอากาศ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ส่วนต่อมาเราก็มา read data stream นะครับดูพวกค่าของระบบแอร์นะครับ select all นะครับ โอเคมีไฟนะครับมีไฟมาที่กล่องนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเคทำงานนะ blower ทำงาน ก็จะมีไฟโวลต์ขึ้นมานะครับ โอเคครับผมก็ จบการรีวิวคร่าวๆนะครับก่อนจะส่งไปจังหวัด เพชรบุรีนะครับขอบคุณครับ